ท่านอ้น เผยชีวิตล่าสุดหลังกลับจากไทย เข้าเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ Mad Hogs เมื่อวันที่ สี่ กันยายน ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ อัปเดตเรื่องราวชีวิตล่าสุดหลังกลับจากประเทศบ้านเกิด ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โดยเป็นภาพของท่านอ้นและชาวแก๊ง Mad Hogs พร้อมระบุข้อความว่าได้รับเข้าเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของสมาคม Mad Hogs ชาวไทยในอเมริกา ที่นิยมรถ Harley-Davidson ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปทั่วประเทศ เพื่อส่งเสริมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในสังคมไทยในอเมริกา ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวโซเชียลต่างเข้ามากดไลค์และกดแชร์เป็นจำนวนมาก รวมไปถึงเข้ามาคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เช่น เท่มากค่ะท่านเปรี้ยวเท่ละมุนชาร์ป ครบทุกรสชาติ ชื่นใจจริงๆค่ะ ยินดีต้อนรับท่านประธานกิตติมศักดิ์ของกลุ่ม Mad Hogs ครับ กราบขอบพระคุณท่านชายอ้นเป็นอย่างยิ่ง ที่ให้เกียรติกับกลุ่มคนรักสองล้อ Mad Hog เอ็ม ซี Born to Ride ครับ เป็นต้น